แอนนา สุดทน แฉนุ๊ก-ปาย นักร้องหนุ่มคู่จิ้นฮอต ไม่ดังรักกันดี วันนี้ยังไง ดราม่าหนักนักร้องสุดฮอต นุ๊ก ธนดล คู่จิ้นของปาย ฉัตรนภา หรือที่รู้จักกันคือนุ๊ก-ปาย เจ้าของเพลงดัง รักนะเต้าวาฬ หลังมีหญิงสาวคนหนึ่ง ซึ่งระบุว่าเป็นแฟนเก่าของนุ๊ก ออกมาโพสต์สตอรี่บนอินสตาแกรมส่วนตัว แฉถึงเรื่องราวสมัยที่คบกันต้องปกปิดไม่ให้ใครรู้พร้อมเผยแชทก่อนฝ่ายชายดัง ตัวเอง support ทุกอย่าง แม้กระทั่งเรื่องเงิน ไม่เคยอายที่จะจับมือเขา ไปนั่งเฝ้าเราถ่ายงานก็มี เพราะเขาไม่ค่อยมีรายได้ คน support เรื่องเงินจะเป็นแอนนา ไม่ว่าจะดัดฟัน ซื้อมือถือให้ ทุกครั้งที่เขากลับบ้านหาพ่อแม่หรือค่าใช้จ่ายอะไร เราช่วยได้เราให้หมด เพราะเขาบอกว่าเขาเบิกเงินยาก เขาไม่ดัง เงินสักบาทจากเขา แอนนาไม่เคยได้ ไม่เคยอายที่แฟนจนเลี้ยงดูแลเราไม่ได้ เราดูแลเธอก่อนได้ ขอแค่กำลังใจและความซื่อสัตย์พอ ไม่ลืมกันก็พอ ดังมาก็ไม่เคยขอเงินสักบาท อยู่ด้วยใจ พร้อมบอกด้วยว่า ก่อนจะมีชื่อเสียงก็รักกันดี แต่พออีกฝ่ายมีชื่อเสียงโด่งดังก็เปลี่ยนไป และคู่จิ้นอย่างปายก็รู้เรื่องมาตลอดโดยแอนนาที่ออกมาแฉเรื่องราวดังกล่าว โพสต์ถูกแฟนคลับนุ๊ก-ปายรุมต่อว่า โดยระบุว่า ติ่งคู่จิ้นที่ดังที่สุดตอนนี้ ดูการกระทำ พร้อมทั้งขอบคุณคนที่เข้ามาให้กำลังใจจำนวนมาก โดยเจ้าตัวยังบอกด้วยว่า ทน เก้าสิบเก้า ครั้ง ไม่ทนหนึ่งครั้ง ไม่ใช่คนไม่ดีนะคะ แต่แค่รักตัวเอง ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด